สวัสดีครับพวกเราทุกคนที่ประเทศไทย ตอนนี้ผมรายงาน สดจาก กรุงโซลเกาหลีใต้นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ ได้มีโอกาสพูดคุยกับพวกเรา ในแบบของการสนทนากับจิตใต้สำนึก ซึ่งแน่นอนวิธีการแห่งการ เชื่อมกระแสจิต หรือการปลดล็อกจิตใต้สำนึกในแบบของผมหรือในแบบของ The Master Coach Academy นั้นอาจจะไม่เหมือนกับแบบอื่นๆ เพราะเราได้ค้นพบระบบแห่งการปลดล็อกจิตใต้สำนึกที่ชื่อ SLP ระบบ SLP คือระบบของการสั่นสะเทือน ความรับรู้ของสติ และจิตรวมทั้งสมาธิในแบบคนรุ่นใหม่ที่ไม่ต้องนั่งสมาธิแบบคร่ำเคร่ง ไม่ต้องฝึกจิตในชนิดที่ ต้องเข้าไป ฝึกฝนจิตแบบ อดทนหรือว่าแบบทรมาน แต่เป็นการตั้งรหัสของความสำเร็จและความสุขในแบบของคนรุ่นใหม่ ซึ่งแน่นอนกระบวนการแห่งการ ก้าวไปสู่ความสำเร็จและความสุขนั้น อาจจะเริ่มต้นที่ พวกเราทุกคน
How many
เข้าใจชีวิต เข้าใจโลกใบนี้ และขณะเดียวกัน เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรามองเห็นโลกและชีวิตของเราว่าเป็นหนึ่งเดียวกัน เราก็จะไม่สับสน ไม่ต้องกังวลอยู่กับการทำมาหาเลี้ยงชีพเท่านั้น ไม่ต้องดิ้นรนเรื่องการ ใช้ชีวิต ในแบบของคน ที่จะต้อง ทำมาหากินหรือรับผิดชอบกับชีวิต สมัยนี้อาจจะเรียกว่ามนุษย์เงินเดือน สถิติรุ่นใหม่เราพบว่าไม่เกินจากนี้อีก 2-3 ปีข้างหน้า องค์กรต่างๆที่เป็นภาครัฐหรือภาคเอกชนก็ตาม จะลดจำนวนคน นะงานลง มนุษย์เงินเดือนก็อาจจะต้องเปลี่ยน วิธีการใช้ชีวิตนะใหม่ จากวิธีการใช้ชีวิตแบบเดิมที่ ใช้ชีวิตแบบ หาเช้ากินค่ำหรือทำงานไป เป็นเดือนๆไปเป็นปีๆเป็นลูกจ้างนั่นเอง ก็จะเปลี่ยนไป เพราะว่าโครงสร้างของโลกและวิวัฒนาการของเทคโนโลยีเปลี่ยนไปมาก ตอนนี้ธนาคารหลายแห่งในโลกและในประเทศไทย เริ่มเอาคอมพิวเตอร์หรือว่าเทคโนโลยีมาใช้ทำงานแทนคน บริษัทประกันชีวิตระดับชั้นนำของโลกหลายแห่ง ก็ใช้คอมพิวเตอร์มาเป็นเครื่องมือในการคำนวณ เบี้ยประกันหรือว่าแม้แต่ รายละเอียดของกรมธรรม์ต่างๆ ก็ใช้คอมพิวเตอร์นั้นชีวิตของเราไม่เกินนี้จากนี้ไปอีก 3 ปีหรือ 5 ปีข้างหน้า พวกเราอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตอย่างสิ้นเชิง เมื่อ 5-6 ปีที่แล้วสตีฟ จ็อบส์ค้นพบ โทรศัพท์มือถือที่เราเรียกว่า Apple โลกเปลี่ยนไปหมด ก่อนหน้านั้น 10-20 ปีก่อนบิล เกต ค้นพบระบบของคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ที่เรียกว่า Microsoft นะฮะระบบของบริษัท อัตโนมัติที่ใช้คอมพิวเตอร์ในการทำงาน โลกเปลี่ยนไปมากครับผมก็ไม่แน่ใจว่าอีก3 ปีหรือ5 ปีข้างหน้าชีวิตของเราจะอยู่กันแบบไหนเราจะมีชีวิตกันอย่างไรและเราจะใช้ชีวิตกัน อย่างที่เรา มุ่งมา่ปรารถนาหรือยังหรือเป็นไปได้แค่ไหนแต่วันนี้สิ่งที่ผมอยากจะบอกที่จะรายงานจากเกาหลีใต้ก็คือ มันเปลี่ยนแปลงจนผมเองต้องมาเรียนรู้ชีวิตมากขึ้น มันเปลี่ยนแปลงจนถึงขั้นว่า มันขุดรากถอนโคนจากความคิดหรือความเชื่อเดิมอย่างเหลือเชื่อ ด้านหลังผมเป็นทีวี 4-5 ช่องความจริงมีมากกว่านั้นแต่ละช่องก็พูดถึงพฤติกรรมมนุษย์ในรูปแบบต่างๆสาระข่าวสารความบันเทิงหรือแม้แต่กีฬาหรือแม้แต่เรื่องที่ผู้คนสนใจในรูปแบบของสารคดี Discovery อะไรก็แล้วแต่ที่โลกกำลังเปลี่ยนไปนะทำให้มนุษย์และพฤติกรรมของมนุษย์ก็เปลี่ยนไปเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามการเดินทางมาเกาหลีใต้ ในการ สำรวจการทำแคมป์ jumping ในประเทศเกาหลีเป็นครั้งที่2หรือ3ของ2 ปี 3 ปีมานี้ ก็เป็นโอกาสสำคัญที่ผมจะได้มองเห็นถึงธรรมชาติที่สวยงามชีวิตของผู้คนที่นี่รวมทั้งได้เปรียบเทียบกับแคมป์ต่างๆที่หิมาลัยสิกขิมปากีสถานอียิปต์หรือแม้แต่แคมป์ที่มองโกเลียทะเลทรายโกบีรวมทั้งแคมป์ที่เวียดนามคือทะเลทรายมุยเน่และ เมืองในหมอก ที่ชื่อซาปาอย่างไรก็ตามผมกลับพบว่ายิ่งเราเข้าใจชีวิตมากขึ้นเรากลับสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขขึ้นยิ่งเราใช้ชีวิตอย่างมีความสุขขึ้นเราก็สามารถที่จะเข้าใจชีวิตได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้น มันไม่สำคัญว่าคุณจะเป็นใครคำพูดนี้คงจะเป็นความจริงมากขึ้นแต่มันสำคัญว่าวันนี้คุณใช้ชีวิตแบบไหนคุณใช้ชีวิตอย่างไรและชีวิตของคุณมีอะไรเกิดขึ้นบ้างที่จะทำให้คุณสามารถพบกับความสำเร็จความสุขความโชคดีความอุดมสมบูรณ์ความอิ่มเอมและในที่สุดคุณก็จะไม่เป็นภาระของ ชีวิตของคุณไม่เป็นภาระของโลกนี้ไม่เสียเวลาที่จะต้องลองผิดลองถูกมากเกินไประบบ SLP หรือที่เราเรียกว่าโค้ช jumping หรือโค้ชแบบเซนที่เราเรียกว่า Spiritual Jumping นั้นเซนพยายามอธิบายถึงความหมายของชีวิตในแบบที่ไม่ยุ่งยากในแบบที่ไม่ต้องคิดมากในแบบที่ไม่ต้องใช้คำพูดและในแบบที่เราสามารถสัมผัสได้ด้วยตัวเราเองฉะนั้นวันนี้รูปแบบของชีวิตไม่เหมือนเดิมแล้วรูปแบบเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงคุณและผมจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับโลกเทคโนโลยีและ สิ่งแวดล้อมรวมทั้งโลกใบนี้มากขึ้น เมื่อวันสองวันที่ผ่านมาผมอยู่ท่ามกลาง ทะเลหิมะที่ขาวโพลนไปทั่วทั้งเกาหลีใต้ หิมะโปรยปลาย แล้วก็ตัวเองก็มีโอกาสไปนั่งสมาธิในมุมสงบของป่าสนที่ขาวโพลนไปด้วยหิมะ สังเกตใบไม้ที่ชุ่มชื้นและสังเกตความหนาวเย็นที่กำลังโปรยปลายท่ามกลางสาย หิมะที่กำลังโปรยปลายลงมาสิ่งที่ผมรู้สึกกับตัวเองก็คือเพราะชีวิตมันเปลี่ยนไปเราจึงต้องเดินทางและเรียนรู้ชีวิตเพราะชีวิตของเราไม่เหมือนเดิมเราจึงต้องค้นคว้าและค้นหาคำตอบของชีวิตให้มากขึ้น ไม่ว่าคุณจะเป็นใครในโลกใบนี้ ถ้าคุณประมาทถ้าคุณไม่เปิดโอกาสที่จะเข้าใจในเรื่องชีวิตและจิตใต้สำนึกคุณอาจจะพลาดช่วงเวลาสำคัญแห่งประวัติศาสตร์ของมนุษยชาตินั่นคือเราอาจจะเปลี่ยนจากการทำงานในเมืองเปลี่ยนจากการทำงานในออฟฟิศเปลี่ยนจากการใช้ชีวิตในแบบมนุษย์เงินเดือนแบบคนต้องทำมาหากินเป็นชีวิตแบบใหม่เป็นวิถีชีวิตที่เราคิดคาดไม่ถึงหรือคาดคิดไม่ถึงหมายถึงเราอาจจะต้อง ใช้ชีวิตในแบบทำงานอยู่กับบ้านมี วิธีการทำงานที่ต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิงทุกอย่างอยู่ที่กระบวนการของเทคโนโลยีและคอมพิวเตอร์คุณอาจจะทำงานในรูปแบบที่ ไม่เหมือนเดิมปีละ3เดือนหรืออาทิตย์ละ2วันหรืออาจจะใช้เวลาทำงานนับเป็นชั่วโมงแต่มีรายได้มากขึ้นและคุณใช้ชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือมีความสุขขึ้น ไม่ว่าเราจะเชื่อว่าสิ่งที่ผมพูดจะเป็นความจริงได้แค่ไหนแต่วันนี้เราก็ไม่ปฏิเสธว่าอิทธิพลของสื่อสารสนเทศเทคโนโลยีการมีโทรศัพท์มือถือการที่สตีฟ จ็อบส์ผลิตเครื่องมือสื่อสารที่ถือว่า มีประสิทธิภาพที่สุดในโลกยุคปัจจุบันเปลี่ยนพฤติกรรมมนุษยชาติไปอย่างสิ้นเชิงวัฒนธรรมก้มเงยวัฒนธรรม อะไรล่ะ ที่คนสนใจอยู่กับแอปพลิเคชันอยู่กับข่าวสารผ่านโทรศัพท์มือถือทำให้ข่าวสารหนังสือพิมพ์กลายเป็นเรื่องอดีตไปเลยผมไม่แน่ใจว่านิตยสารในอนาคตจะล้ม หายตายจากไปหมดหรือเปล่าแต่วันนี้นิตยสารในประเทศไทยหลายฉบับที่เรารู้จักมากมายมีอันจะต้องล่มสลายไปตามกาลเวลาและยังไม่แน่ใจว่าหนังสือพิมพ์ที่เราเคยเชื่อว่ามีอิทธิพลต่อความคิดของมนุษย์เป็นสิ่งที่ผู้คน จะต้องดูแลสนใจอ่านอาจจะกลายเป็นเพียงเรื่องราวในตำนานและความทรงจำของพวกเราอีกต่อไปความจริงชีวิตมันเปลี่ยนเร็วมากจนผมรู้สึกว่า เราแทบจะตั้งตัวไม่ทัน งั้นกระบวนการแห่งการที่จะต้องเตรียมตัวเข้าสู่จิตสำนึกใหม่ที่ผมใช้คำว่า New Consciousness หรือจิตใต้สำนึกที่มีประสิทธิภาพ ยอดเยี่ยมและมีความสำคัญที่สุดจึงเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับคุณและสำหรับผมในโลกวันนี้และสำคัญมากก่อนที่เราจะจากโลกใบนี้ไป ไม่ว่าเราจะมีชีวิตอยู่ในประเทศไหนไม่ว่าเราจะมี ชีวิตอยู่ในภูมิภาคหรือ พื้นที่ ส่วนใดของโลกใบนี้ ชีวิตเปลี่ยนไปจนเราจะต้องตั้งรหัสลับชีวิตใหม่ตั้งรหัสชีวิตจิตใต้สำนึกใหม่และที่สำคัญก็คือการ เตรียมตัวตั้งแต่วันนี้ที่จะก้าวกระโดดไปสู่ชีวิตใหม่เหมือนกับที่ประเทศไทยได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของประชาคม AEC นะครับในการเปลี่ยนแปลงของประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านคือการสัมพันธ์กันทั้งการค้าการเมืองและเศรษฐกิจและในอนาคตโลกอาจจะเปลี่ยนไปจนเราคาดไม่ถึงเหมือนที่เราไม่เคยคิดว่าโทรศัพท์มือถือวันนี้จะสามารถสื่อสารแล้วก็พูดคุยกันได้ทั้งโลกและที่สำคัญก็คือคนทั้งโลกสามารถที่จะติดต่อและรู้จักกันเชื่อมสัญญาณกันในระบบของแอปพลิเคชันระบบของ LINE ของ Facebook หลายอย่างที่เกิดขึ้นเป็นช่วงเวลาที่เราเองก็คาดไม่ถึง ถ้าจะกล่าวความจริงก็คือตั้งแต่มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเปลี่ยนวิธีการสื่อสารของมนุษย์ในแบบของการพูดคุยแบบทางตรงมาสื่อสารกันผ่าน Facebook ผ่าน Instagram หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้นคำถามก็คือเราเปลี่ยนโลกในภายในของเราไปมากมายหรือยังหรือโลกภายนอกที่เรากำลังเผชิญอยู่มันจะเปลี่ยนโลกภายในของเราได้มากน้อยแค่ไหนจากมนุษย์ถ้ำมนุษย์หินเมื่อหลายล้านปีที่แล้วจนกลายเป็นวันนี้ไม่แน่ใจว่าจะใช้ว่าเป็นมนุษย์ยุคอะไรแต่ถือว่าเป็นยุคดิจิทัลยุคไอทียุคคอมพิวเตอร์ยุคไซเบอร์หรืออะไรก็แล้วแต่การเดินทางมาเกาหลีใต้ของผมจึงเป็นเสมือน การก้าวกระโดดไปสู่การค้นพบวิธีการใช้ชีวิตที่ชัดเจนขึ้นอย่างที่ผมพูดกับพวกเราอยู่ตั้ง 4-5 วันที่ผ่านมาว่าตลอดเวลาตั้งแต่ปี 2000 นะ 2000 จนถึง 2017 ปีนี้ผมใช้เวลากว่า 16 ปีเดินทางไปเกือบทั่วทุกแห่งในโลกเพื่อเขียนหนังสือถึง 12 เล่มและพูดคุยกับพวกเรามากมายใน ที่ภูมิภาคต่างๆไม่ว่าจะเป็น พวกเราคนหนุ่มสาวที่เราไป ฝึกฝนการใช้สมาธิ ที่ทะเลทรายซาฮาราที่อียิปต์หรือแม้แต่มีโอกาสไป เดินทางไปที่อังกฤษนอร์เวย์ไอซ์แลนด์หรือแม้แต่เยอรมนีรวมทั้งหลายแห่งในโลกซึ่งพวกเราได้เรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตว่าตอนนี้แม้แต่สกุลเงินในยุโรปก็เปลี่ยนเป็นสกุลยูโรผมไปเยอรมันตั้งแต่เยอรมนียังใช้ เงินมาร์กนะ เยอรมนียังใช้เงินมาร์กและเมื่อ 2-3 สักปีกว่าที่ผ่านมาก็ไปที่สาธารณรัฐเช็กซึ่งเป็นประเทศสังคมนิยมที่กรุงปรากโลกเปลี่ยนไปจนเราจำไม่ได้ว่าปราสาทราชวังกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนักเดินทางจากทั่วทุกมุมโลกมาใช้ชีวิตและลงทุนทำธุรกิจการค้ามากมายในประเทศสังคมนิยมและประเทศต่างๆทั่วโลกรวมทั้งเกาหลีใต้เช่นเดียวกันถ้าผมจะบอกว่าที่เกาหลีใต้มีคนไทยมากเหลือเกินมากจนแม้แต่ immigration หรือว่าตรวจคนเข้าเมืองต้องเข้มงวดเพราะว่ามีคนไทยลักลอบมาทำงานและใช้ชีวิตนะเพื่อจะ สร้างอนาคตของพวกเขาที่นี่นับแสนคน ความจริงที่น่าตกใจกว่านั้นอาจจะมีมากกว่านี้ แต่ผมเองเป็นคนต่างถิ่นก็ยังไม่มีข้อมูลชัดเจน แต่อยากจะบอกว่าวันนี้กระบวนการแห่งการตั้งรหัสชีวิตไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ไม่ใช่เรื่องพูดกันไปสนุกสนุก แต่เป็นการตั้งรหัสชีวิตเพื่อให้คุณและผมสามารถข้ามพ้นขีดจำกัดของความเป็นมนุษย์ ลองคิดดูถ้าคุณเป็นพนักงานธนาคาร แล้วอีกปีหนึ่งหรืออีก 24 เดือน 36 เดือน แล้วอยู่ๆบริษัทเลิกจ้างของคุณขึ้นมา แล้วคุณจะทำยังไง ถ้าคุณเป็นพนักงานบริษัทบางแห่งที่อยู่ฝ่าย อะไร รวบรวมสถิติ แล้วก็คอยดูแลเรื่องระบบบัญชี แล้วอยู่ๆบริษัทบอกว่าใช้คอมพิวเตอร์มาทำงานแทนคุณ แล้วคุณจะใช้ชีวิตอยู่อย่างไร แน่นอนกลับไปเป็นเกษตรกรอีกครั้ง กลับไปเป็นพ่อค้า หรือว่าเป็น นักลงทุนรายย่อยที่เราเรียกว่า SME ก็ไม่ง่ายนัก เพราะว่าวันนี้ การสื่อสารการทำมาหากินมันเปลี่ยนแบบไปหมด วันนี้เราต้องซื้อของจาก Lazada เราซื้อของทางอินเทอร์เน็ต และเราใช้ชีวิตแบบช้อปปิ้งผ่านออนไลน์ ไม่เหมือนโลกยุคเดิมที่มีร้านโชห่วย หรือร้านอาตี๋อาโกอยู่หน้าบ้าน ชีวิตเปลี่ยนไปจนเราไม่แน่ใจว่าในอนาคตเราจะมีชีวิตอยู่แบบไหนอย่างไรในโลกใบนี้ แต่ที่สำคัญก็คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ คุณสามารถตั้งรหัสชีวิตของคุณตั้งแต่วันนี้เลย อย่ากลัวกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น แต่จงกล้าหาญที่จะเดินข้ามพ้นขีดจำกัดของโลกใบเก่า ชีวิตแบบเดิม ชีวิตที่เราอาจจะสับสนว่าเราจะเตรียมตัวสำหรับการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง ผมเองก็ไม่ได้เป็นลูกจ้าง ทำงานแล้วก็เรียนรู้ชีวิตด้วยตัวเองมาตลอด 50 กว่าปี ทำงานครั้งแรกในชีวิตก็เป็นแค่นักเขียน เป็นแค่คนทำงานด้านหนังสือพิมพ์ จากนั้นก็เป็นผู้บริหารเกี่ยวกับสื่อสารมวลชน แล้วจากนั้นก็ใช้ชีวิตสเปะสปะอยู่อีกหลายปี ก่อนที่จะค้นพบว่าอาชีพที่แท้จริงที่ผมควรจะเป็นและเป็นตลอดชีวิต ก็คือการเป็นโค้ชและเป็นครู การเป็นครูทำให้ผมรู้ว่าความสุขคือการเป็นผู้ให้ และความสุขคือการได้เรียนรู้ชีวิตตลอดเวลา ฉะนั้นเส้นทางการเป็นครูจึงเป็นสิ่งที่ผมค้นพบและซึมซับเข้าสู่หัวใจและจิตวิญญาณของผมอย่างแท้จริง ผมไม่เคยคิดว่าการเป็นครูและการเป็นโค้ชนี้จะทำให้ชีวิตของผมมีความสุขและมีความหมายมากมายขนาดนี้ ผมถึงอยากจะบอกกับพวกเราทุกคนว่ามันมีความหมายแน่นอน ถ้าคุณคิดว่าการเป็นครูและการเป็นโค้ชนั้นคือผู้จุดไม้ขีดไฟ ก้านเล็กๆที่กำลังส่งประกายให้กับ ความมืดหรือผู้คนมากมายที่กำลังเดินเข้าหาจุดมุ่งหมายและแสงสว่าง เราต่างเป็นแสงสว่างเพียงแต่เราหลายคนและจำนวนมากไม่เคยรู้ว่าเราต่างเป็น ก้านไม้ขีด ไฟก้านเล็กๆที่พร้อมจะจุดขึ้นพร้อมๆกันท่ามกลางวันคืนที่มืดมน ท่ามกลางเศรษฐกิจที่ผันผวนท่ามกลางยุคสมัยของความ อลหม่านและสับสนท่ามกลางความรู้สึกบางอย่างที่เราต่างก็ติดค้างอยู่ในใจคือความกลัวมากมายที่มันกัดกิน เข้าไปในก้นบึ้งส่วนลึกของหัวใจ นั้นเหตุการณ์ในชีวิตของคุณและเหตุการณ์ในชีวิตของผมถ้าหากว่าเราอยู่ในช่วงเวลาที่ต่างกันไม่มากนัก10 ปี 20 ปีเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของโลกการเปลี่ยนแปลงของ อารยธรรมมนุษย์และการเปลี่ยนแปลงของการใช้ชีวิตแบบมนุษย์มากมายที่สุดเมื่อ2 ชั่วโมงชั่วโมงเศษผมไปเดินอยู่ย่านที่เป็นชุมชน เขาเรียกย่าน อะไรเมียนดงหรืออะไรถ้าผมพูดผิดต้องขออภัยเป็นย่านช้อปปิ้งของ โซลผมรู้สึกเลยว่าเราแก่ลงไปถนัดชีวิตของเราไม่เหมือนเดิมสมัยก่อนเรายังรู้สึกหนุ่มรู้สึกสนุกกับชีวิตรู้สึกชีวิตของเราเต็มไปด้วยเรื่องราวเต็มไปด้วยสิ่งต่างๆมากมายแต่วันนี้ผมรู้สึกว่าชีวิตไม่เหมือนเดิมมันเปลี่ยนไปจนเรารู้สึกว่าถ้าเราไม่โค้ช กับตัวเองไม่เรียนรู้ชีวิตไม่เข้าใจชีวิตเราอาจจะหลงทางแล้วเราอาจจะกลายเป็นคนที่ ไม่สามารถติดตาม โลกและความรู้ของชีวิตได้ทันอาจจะกลายเป็นคนตกงานอีกคนหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าเราจะตกงานเมื่อไหร่วันนี้ผมจึงต้องลงมือเป็นทั้งช่างภาพที่จะถ่ายรูปก้อนเมฆก้อนหินเกล็ดหิมะธารน้ำแข็งทะเลสาบแล้วก็ผู้คนรวมทั้งบันทึกเรื่องราวในลักษณะของการถ่ายทอดประสบการณ์และความรู้สึกนึกคิดของตัวเองผ่านรายการ ในช่อง YouTube หรือแม้แต่ในรายการต่างๆที่เป็น ระบบของการ ผ่านลิงก์ของ Facebook หรือว่าของ แอปพลิเคชันส่วนตัวของผมซึ่งมีทั้ง The Master Coach SLP วันนี้เราต้องอาศัยความเข้าใจชีวิตมากขึ้นอาศัยการมองเห็น ชีวิตที่ลึกซึ้งและละเอียดขึ้นการเดินทางมาเกาหลีครั้งนี้จึงเป็นการมองเห็นอีกมิติหนึ่งของความเจริญรุ่งเรืองของอารยธรรมของ คนในชาตินี้ที่เขาเข้มแข็งฉลาดมีวินัยและ มี สติปัญญาในการวางรากฐานของชีวิตและอนาคตของพวกเขาเกาหลีญี่ปุ่นหรือ จีนก็เป็นประเทศที่ ประสบวิกฤตในเรื่องภัยสงครามแต่กลับมีวิวัฒนาการและเติบโตได้อย่างเหลือเชื่อแม้กระทั่งเวียดนามที่ผมไปเพิ่งไปเมื่อ 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาเวียดนามก็เปลี่ยนไปจนผมรู้สึกว่าโอ้โหมันเปลี่ยนไปถึงขนาดนี้ยังไม่รวมถึงเขมรที่พนมเปญเมื่อปลายปีที่ผ่านมาผมก็ยังไปพนมเปญเพื่อเป็นที่ปรึกษาของนักลงทุนกลุ่มหนึ่งชาวไต้หวัน แล้วก็พอเห็นการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจและผู้คน แน่นอนการโค้ชไม่ได้หมายถึงการแค่ทำให้เรามีความสุขทำให้เราใช้ชีวิตในแบบที่ไม่เหมือนคนอื่นแต่มีความสุขในแบบที่เรียบง่ายและเป็นแบบฉบับของเราแต่การโค้ชในความหมายของผมคือการที่ทำให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขทำงานไม่หนักหน่วงใช้ชีวิต ไม่ต้องหวั่นไหวกับการเป็นมนุษย์เงินเดือนหรือทำกิจการและประสบความล้มเหลวแต่เราจะต้องมีชีวิตอยู่อย่าง กล้าหาญอุดมสมบูรณ์ และมีความสุขอย่างแท้จริงกุญแจ <coughs> หรือเคล็ดลับที่จะทำให้เราค้นพบความสำเร็จและความสุขนั้นไม่ใช่เรื่องเหลือเชื่อไม่ใช่เรื่องบังเอิญไม่ใช่เรื่องงมงายแต่เป็นวิทยาศาสตร์ทางจิตที่พวกเราทุกคนสามารถจะตั้งรหัสและค้นพบระบบแห่งความสำเร็จและความสุขนั้นได้อย่างง่ายดาย วันนี้สิ่งที่ผมอยากจะบอกพวกเราก็คือว่าถ้าพวกเราพร้อมที่จะตั้งรหัสชีวิตอย่างที่โค้ชโจ้ส่งมาเมื่อสักครู่ทุกวันพฤหัสเราก็จะมีการสอนเรื่องการโค้ชให้กับพวกเราโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับทุกวันพฤหัสแม้แต่เดือนกุมภาที่จะมาถึงในวันสองวันนี้ในวันที่19กุมภาพันธ์วันอาทิตย์ก็จะมี free coaching นะฮะพวกเราสามารถมาร่วมกิจกรรมได้เป็นการปลดรหัสล็อกชีวิตแบบที่รวดเร็วที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้และก็พร้อมที่จะเปิดเผยความลับของชีวิตและ ไขกุญแจ ความลับของจักรวาลสู่ความสำเร็จและความโชคดีให้กับพวกเราทุกคนอย่างไม่ปกปิดและปิดบังใดๆทั้งสิ้นวันนี้ถ้าคุณสามารถรู้อนาคตได้คุณสามารถสำเร็จได้ก่อนที่จะใช้เวลายาวนานเกินไปสำหรับความเหนื่อยล้าและความล้มเหลวแล้วคุณจะรออะไรอยู่เราความสำเร็จไม่ใช่สิ่งที่ เป็นเพียงความคิดฝันและไม่ใช่เรื่องของโชคช่วยแต่เป็นเรื่องของการมองเห็นอนาคตและเป็นเรื่องของการค้นพบความลับของชีวิตก่อนกาลเวลาก่อนอดีตและก่อนอนาคตและรู้ทันปัจจุบันเมื่อคุณทำอย่างนี้ได้แล้วคุณสามารถที่จะก้าวไปสู่อนาคตอย่างมั่นใจและมั่นคง วิธีการของ SLP หรือ Spiritual Jumping ที่เราเรียกว่า Jumping แบบเซนคือการใช้ชีวิตแบบไม่ได้หมกมุ่นใช้ชีวิตแบบไม่ต้องกดดันตัวเอง ใช้ชีวิตแบบไม่ต้องเคร่งเครียด ใช้ชีวิตแบบมีความสุขที่สุดจึงไม่แปลกที่โครงการเดินทางรอบโลกของผมตั้งแต่ปี 2000 จนถึงวันนี้คือ 2017 ใช้เวลาถึง 17 ปีแต่ 17 ปีและ 17 นาทีที่พวกเรากำลังฟังอยู่เนี่ยเป็นการ confirm การเดินทางที่ยาวนานนะฮะที่มีคนมาชมอยู่ 17 คนใช่ เป็นการ confirm เรื่องราวแห่งชีวิตของผมเองว่าขนาดจะเดินทางรอบโลกจะต้องใช้เวลาตั้ง 17-18 ปีหรืออาจจะถึง 20 ปีไม่แปลกครับว่าการเดินทางซ้ำแล้วซ้ำเล่าการเดินทางกำลังเพาะบ่ม และหล่อหลอม ให้ชีวิตของเราแข็งแกร่งและ มีความหมาย เมื่อเราเข้าใจระบบแห่งการตั้งรหัสของชีวิต ระบบของการตั้งรหัสของความสำเร็จ ความโชคดี เราก็สามารถจะก้าวข้ามพ้นขีดจำกัด ความทุกข์ ความล้มเหลว ความอ่อนแอ เป็นด้าน มืดของมนุษย์ แต่เราสามารถใช้ด้านมืดนี่แหละเป็นกุญแจหรือเป็นการต่อยอดไปสู่ความสำเร็จและความโชคดีได้ ถ้าคุณท้อแท้หมดกำลังใจ ถ้าคุณรู้สึกว่ากำลังสับสนกับชีวิต หรือถ้าคุณไม่รู้ว่าจะเดินทางไปสู่ ชีวิตของคุณตามที่คุณปรารถนาอย่างไร ลองเข้ามาดูในระบบของ The Master Coach Academy เรามีระบบที่จะให้พวกเราศึกษาค้นคว้าและปฏิบัติจิตนะ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆตลอดชีวิต และที่สำคัญก็คือพวกเราสามารถที่จะส่งคำถามพูดคุยกับผมได้ผ่าน ระบบของแอปพลิเคชันที่ชื่อ The Master Coach SLP ระบบชีวิตนั้นเป็นระบบที่ล้อเล่นไม่ได้ เป็นระบบที่เราไม่ควรตกอยู่ในความประมาท เป็นระบบที่ไม่ สามารถพลาดได้ เพราะถ้าเราพลาดชีวิตของเราก็ล้มเหลว เพราะถ้าเราล้มเหลวแล้วชีวิตของเราก็ต้องทุกข์ทรมาน และไม่ประสบกับความสำเร็จอย่างที่เราเคย ฝากหวังปรารถนาไว้กับชีวิตนะครับ วันนี้ก็เป็นการทักทายจากเกาหลีใต้ การเดินทางผ่านทุ่งหิมะ ทะเลน้ำแข็ง สายธารแห่งชีวิต ป่าเขา และเมืองที่เต็มไปด้วยผู้คนมากมาย เทคโนโลยีและความเจริญ จนผมเองก็ตั้งตัวไม่ทันว่าทำไมโลกถึงได้เปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนี้ หรือเพราะว่าเราอายุมากเกินไป วันนี้สิ่งที่ผมอยากจะบอกในฐานะที่เป็นโค้ชและเป็นครูทางจิตวิญญาณก็คือ คุณจะต้องตั้งรหัสชีวิตกันอย่าง แท้จริง คุณจะต้องตั้งรหัสชีวิตของคุณอย่างชัดเจน ไม่งั้นในอีก 4-5 ปีข้างหน้า คุณอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตอย่างเหลือเชื่อ และไม่แน่เหมือนกันว่าคุณจะใช้ชีวิตในแบบไหนกันแน่ ในแบบสุขหรือทุกข์ ในแบบโชคดีหรือโชคร้าย ในแบบที่คุณปรารถนา หรือในแบบที่คุณไม่ต้องการเลยก็ได้ วันนี้คุณต้องตั้งรหัสชีวิตด้วยวิธีการแห่งการ ศึกษากระบวนการปลดล็อกจิตใต้สำนึกเพื่อดึงดูดความสำเร็จ ดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนา หรือแม้แต่ตั้งกระบวนการของชีวิตตั้งแต่วันนี้ที่เขาเรียกว่า Mind Map หรือว่า Mindset คือการตั้งระบบจิตให้มีประสิทธิภาพ ให้ระบบจิตของคุณสามารถดึงดูดและนำพาชีวิตของคุณ และช่วยเหลือคุณและครอบครัวที่จะนำให้คุณไปสู่ความสำเร็จและความ อุดมสมบูรณ์ได้โดยฉับพลันโดยเร็วพลัน ไม่ใช่เรื่องแค่กระบวนการของการเปลี่ยนของโลกมนุษย์หรือประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเท่านั้น แต่เป็นการเปลี่ยน วิธี การใช้ชีวิตของมนุษย์ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า และเมื่อวันนั้นมาถึงคุณอาจจะตั้งตัวไม่ทันวันนี้ผมจึงเพียงแค่บอกเล่าว่า คุณต้องเตรียมตัวแล้วนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ส่วนไหนของโลกไม่ว่าคุณจะเป็นคนไทยที่ติดตามผมจากเยอรมนี สเปนออสเตรเลียอังกฤษเนเธอร์แลนด์หรือว่าอเมริกาแคนาดาหรือแม้แต่แอฟริกาใต้และ ทวีปอเมริกาทั้งหมดนะครับวันนี้ผมอยากจะบอกว่าผมเดินทางไปทั่วทุกมุมโลกอีกไม่ถึงเดือนหนึ่งก็จะไปที่ออสเตรเลียต่อที่เมลเบิร์นซิดนีย์และไปนั่งสมาธิเพื่อฝึกจิตใต้สำนึกอีกครั้งหนึ่งที่หินศักดิ์สิทธิ์ใจกลางทวีปที่ชื่อเอเยร็อกซึ่งเป็น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชนพื้นเมืองอบอริจินโบราณเพื่อจะ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ชีวิตก่อนเดินทางไปหิมาลัยเป็นครั้งที่6ที่7ของชีวิตของผมที่ เลลาดักเพื่อนำนักเรียนจัมปิ้งหิมาลัย 2017 ไปฝึกวิธีการใช้ชีวิตกว่า4โหลหรือประมาณ50กว่าคนนะครับการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิตไม่เคยจบสิ้นตราบเท่าที่คุณยังมีลมหายใจอยู่และคุณสามารถที่จะหล่อเลี้ยง หล่อหลอม ความศรัทธาแห่งการมีชีวิตของคุณได้ถ้าคุณ ศรัทธาและเชื่อมั่นในหัวใจของคุณอย่างแท้จริงความจริงแล้วผมอยากจะพูดคุยกับพวกเรามากขึ้น แต่พรุ่งนี้ผมต้องไปดูพระราชวังของกษัตริย์นะในราชวงศ์อะไร โชซอนนะในเกาหลีอีกครั้งหนึ่งเกาหลีใต้ในอดีตนะในแผ่นดินนี้และคงมาเล่าให้ฟังถึงการเจริญรุ่งเรืองของระบบราชวงศ์ในเกาหลีใต้นะรวมทั้งอาจจะพูดคุยถึงวิวัฒนาการของการเติบโตของมนุษยชาติผ่านคนเอเชียไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเกาหลีเวียดนามเขมรลาวและคนไทยเราแต่อย่างไรก็ตามผมยังเชื่อมั่นอยู่อย่าง ชัดเจนว่าถ้าเราไม่ฝึกฝนจิตเราไม่ตั้งรหัสชีวิต โอกาสที่เราจะก้าวไปสู่ความสำเร็จ หรือความโชคดี จะไม่มีวันเกิดขึ้นกับชีวิตของเราอย่างแน่นอนวันนี้การตั้งรหัสของชีวิต จึงเป็นวิธีการ ที่รวดเร็วและมีความสุขที่สุดนะครับขอให้คุณทุกคน เรียนรู้ชีวิตเรียนรู้ระบบจิตใต้สำนึกและตั้งรหัสของความอุดมสมบูรณ์และความสำเร็จด้วยตัวคุณเอง วันนี้สิ่งที่ผมคิดอยู่ตลอดเวลา <coughs> ขออภัยครับ คือความรู้สึกว่าคนรุ่นต่อไป จะใช้ชีวิตอย่างไร ถึงจะ มีความสุข ถึงจะใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย และประสบความสำเร็จเดี๋ยวผมลองจะถ่ายทอดสดอีกทีโค้ชจิดาภาหรือโค้ชชมพู่บอกว่าตอนนี้มันค้างนะคะ เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวลองอีกครั้งหนึ่ง